ลองเบิ่งท่านผู้ชมก็ได้ ไปหาซื้อไสเขาบ่ทันได้ขายให้อยู่แม่
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ บ่มีคนขายให้เลยแม่นบ่เลขตัวนี้ หาซื้อบ่ได้แล้วเด้อท่านผู้ชม
จ้า มันมีคน ขายให้อยู่เขาว่าแม่ใหญ่บ่ทันได้ข่อยยังหาเก็บเงินค่าน้ำอยู่พุ่นน่ะอีอ๋อก็ได้
อืม
เขา
อ๋อ
เปิดกันก็บ่ได้ขายเขาว่าสิบสามสิบสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางเด็ดๆนะครับกับคุณแม่หวดคนฝันดีนะครับก็สิมาตามต่อนะครับว่ามื้อนี้คุณแม่หวดเพิ่นสิมีตัวเลขแนวทางอิหยังเพิ่มเติมบ่หรือตอนนี้ก็เน้นตัวใดนะครับก็มารอติดตามไปนำกันนะครับว่าคุณแม่หวดเพิ่นสิมี
โอ้ยก็ว่าเสียงเบิ่งไอ้ฝันดีเด้อปู่หั่นดอกไหว้หัวบอนเพิ่นก็เลย
ครับ
<coughs> ก็เลยว่าอั่นสิไปเอาของนำเขาก็ว่าเลขตัวเก่านี่ล่ะก็ท้อถ้าเอาของนำเขาสี่ห้าเจ็ดนี่ล่ะ
อ๋อ ตัวเลขตัวเก่านี่นะครับเนาะ
ฉันก็ว่าตัวนี้ล่ะในใจก็ได้จักแม่นบ่แม่นหรอวะในใจก็ว่าสี่ห้าเจ็ดนี่ล่ะไปถามซื้อหม้องไหนเขาก็บ่ทันขาย
อ๋อ ตัวเดียวนี่แม่นบ่คุณแม่มั่นใจคักแล้วแม่นบ่
อืมจ้าบ่ทันได้ขาย มั่นใจว่าจะเอาตัวละร้อยร้อยคูณร้อยพุ่นละ
อืม ครับ
ค่าเตรียมมันออกซั่นดอก
ห่าเที่ยมันออกนะครับเนาะ
เออ
ก็คือเว้าง่ายง่ายว่า ตอนนี้ก็คือย้ำยังย้ำตัวเก่าอยู่มารอบใดก็ก็ย้ำตัวเก่าอยู่ว่าซั่นเถาะ
อืมย่ำย่ำตัวเก่า เออย่ำตัวเก่าตัวอันเด็กอันอีนี่มันก็ได้หาเจ็ดคือกัน
อ๋อ อ๋อ ครับ
เด็กอันพญปู่พญานาคอะหาเจ็ดอืมได้หาเจ็ด
อ๋อเลข ปู่พญานาคนี่ก็ได้ห้าเจ็ดคือกัน
เออ
ก็เลย โอ้ คือมาเข้ากันกับเลขเจ้าของแท้ว่าซั่นเถาะ
จังว่ามันเข้ากันกับเลขไม่ใหญ่แท้ว่า <laughs> อันก็ว่ามันสิออกตัวนี้ล่ะลองเบิ่งท่านผู้ชมก็ได้
เออ
ไปหาซื้อไสเขาบ่ทันได้ขายให้อยู่แม่
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ บ่มีคนขายให้เลยแม่นบ่เลขตัวนี้
จ้า
หาซื้อบ่ได้แล้วเด้อท่านผู้ชม
มันมีคนขายให้อยู่เขาว่าแม่ใหญ่บ่ทันได้ข่อยยังหาเก็บเงินค่าน้ำอยู่พุ่นน่ะอีอ๋อก็ได้
อืม
เขา
อ๋อ
เปิดกันก็บ่ได้ขายเขาว่าสิบสามสิบสี่จังถือ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้บ่ทันได้ขายอยู่ท่านผู้ชม
เขาทันได้ขายอยู่
หาซื้อไสก็ซื้อบ่ได้เด้อท่านผู้ชมตอนนี้
เออ <laughs>
เลขตัวเดียวนี่ล่ะเนาะ
เขาว่าขายให้เลขตัวเดียวเขาว่าขายให้
อ๋อ
เขาว่าอันใกล้ๆมือก่อนหนูสิบ่อั้นก่อน
โอ้ย้านมันอั้นก่อนเนาะ
ว่าสิซื้อไปซื้อ ย่านมันอั้นก่อนว่าสิไปซื้อนำอีหลินไปถามอีหลินอยู่
อ๋อนะครับ
ถามอีอ๋อก็บ่
ครับ
หามัน
ห่ามันออกนะครับ
อืม สิเอาจักร้อยตัวละร้อย
สี่ห้าเจ็ดนะครับคุณแม่สิซื้อร้อยคูณร้อยเลยนะครับ
อืม ร้อยคูณร้อย
โอ้ มักแรงคักแล้วนะครับ คุณแม่ว่านะครับ
มากอยู่
ฝันดีคักนะครับมามื้อใดก็ถามก็ได้แต่เลขตัวเก่านะครับ
เออฝันดี เลขตัวเก่า
ยังบ่ทันได้มีเพิ่มเติมนะครับเนาะ
สี่ห้าเจ็ด แต่ว่าอั่นฝันเห็นสังพญามารอยู่เด้
ครับ
เออมันสิสูนทั้งนั้น
อ๋อ
สังพญามารนุ่งผ้าผากระดาษ
อ๋อ
เอ้าเฒ่าเจ้ามาหยังเจ้าตายแล้ว
อา
บ่ปาก
อืม
บ่ปาก อันนุ่งแตะผ้ากระดำแล้วก็ผ้าเสียผ้าผ้า
อืม
ขาวขาวอ้วนอ้วนเอ้าเขาเจ้ามาหยังเจ้าคือตายแล้ว หัวหยุ่มแต่ว่าหัวหยุ่มหยุ่มอยู่บ่ปาก
ตาม อืมตามจั่งใดก็บ่ปากว่าติ
เนาะผีเนาะ
ย้านแม่นศูนย์อยู่ว่าติครับย้านมันมีศูนย์อยู่ว่าติ
เออศูนย์เอาศูนย์ใส่น้ำนี่ศูนย์หกก็สิเอาอยู่ดอกศูนย์
อืม อืม
ฝันเห็นผู้ตาย
แต่ว่าตัวเลขเรานี่ก็ตัวเก่านี่ล่ะเนาะ
ตัวเลขก็ตัวเก้านี่ละ
อืม
เอาศูนย์ห้าเจ็ดน้ำก็ได้
อา
ศูนย์ห้า
ห้าเจ็ดเนี่ยมันอิหยังก่อสามตัว
เออห้าเจ็ดย้ำอยู่แล้วห้าเจ็ดสองตัว
อืม
ศูนย์ห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดนี่ละ
เออสี่ห้าเจ็ดนี่นะครับเนาะ
อืม อืม เนาะฝันว่าเขาบอกเขาเว้าเนาะ
สี่ห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดก็ลองเบิ่งนะครับ
เขาเว้าเนาะใส่หูเลยเนาะ
ครับ
เออสี่ห้าเจ็ดวางสิแม่กูฝันในเลขตัวว่า
อืม เว้าใส่หูคักๆเลยแม่นบ่ตัวเดียวนี่
อืม เออเว้าใส่หูเอ้ากูฝันในเลขตัวนี้ผู้ใดมาบอก
โอ
นี่เสียงก็เสียงไม่ยิ่งนี่ล่ะ
้ ครับ
สี่ห้าเจ็ดตัววางสิแม่
ครับ
อืม
โอ้สิ
ยายก็จำหมดเลยตัว
เออจำเอาเลยนะครับเนาะ
อืม อืม
ตัวเลขนะครับสี่ห้าเจ็ดตัวเดียวเลยนะครับ
จำเอาตัวนี้แล้วไปถามซื้อใส่เขาก็บ่ทันขายให้
เว้าใส่หูคุณแม่คักๆเลยนะครับได้ยินคักๆเลยนะครับ
เออ อันนี้คักๆกันล่ะ
ตัวเดียวพร้อมนะครับมื้อนี้ก็เอามาเล่าสู่ฟังมาย้ำสู่ฟังนะครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวเก่งๆนี่ล่ะ <laughs> เออ ไปถามซื้อใส่เขาก็บ่ทันขาย
เพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนะครับ
อาแต่มันโจกมันล่ะ
ห่าเที่ยมันโชคเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
อาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ
อามีโชคมีลาภมันก็
โอ้แต่ว่าก็ก็ถือถือว่าแปลกอยู่เดะเนาะ
ว่าสิเอาตัวละร้อยตัว สิไปหาอีจีอยู่
อืมถือถือว่าแปลกอยู่เดะเนาะคุณแม่เนาะ
มันสิขายบ่ ยายสิเอาตัวละร้อย
แปลกบ่มีคนมากระซิบใส่หูนี่
แปด ก็อั่นได้ยินแหมอันเราสิแกล้งเนาะ
เออ
ก็สี่ห้าเจ็ดนั่นตัว
เออ
อันตัวใดก็เขาว่าตัวใดก็เพราะว่า
อืม
อันสี่ห้าเจ็ดวางสิแม่ยิ่ง
อืม
เสียงแม่ยิ่งเด้
เสียงผู้หญิงพร้อมนะครับ
เสียงผู้หญิงสี่ห้าเจ็ดว่าแต่ว้ายกูฝันได้เลขลุกขึ้นเลยแล้ว
เออโอ๊ยนะครับก็ถือว่าแปลกอยู่นะครับเนาะ
<laughs> เราฝันว่ะ
ถือว่าแปลกอยู่นะครับอ้าว
เออ เอามาตามความฝันไง
ก็
ว่าฝันดีอันตัวเก้าหันละสี่ห้าเจ็ด
เอาก็
อันมาย้ำซื่อๆย้ำตัวเก้า
มาย้ำตัวเลขนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่มาให้การติดตามรับชมนะครับ